เที่ยงนี้จะทำหมี่กะทิทำง่ายมากค่ะ ส่วนผสมก็มี แครอทหั่นเต๋า กุ้ยช่ายหั่นท่อน ไข่ใช้สองฟองทำเป็นไข่เจียว ปรุงด้วยซีอิ๊วสักสองหยด แล้วมาหั่นฝอย ลูกชิ้น กุ้ง เอามาสับ กะทิ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงในหัวกะทิหน่อยหนึ่งค่ะ จะได้ไม่ข้นเกินไป ที่ขาดไม่ได้คือซอสมะเขือเทศ แล้วก็เดี๋ยวมีใส่เกลือเล็กน้อย มีเกลือเล็กน้อยค่ะ ที่เราใช้เส้นหมี่ขาวค่ะ มาแช่น้ำให้นิ่ม เส้นนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวรินน้ำออกแล้วพักไว้ค่ะ ส่วนผสมพร้อมแล้ว มาทำกันเลยค่ะ เทหัวกะทิลงไปในกระทะ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ หัวกะทิใช้มากน้อยแล้วแต่ชอบ ถ้าชอบมันมันมากก็ใส่กะทิเยอะหน่อยค่ะ ใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปเลยจ้า ไม่ต้องรอให้กะทิเดือด ใช้ไฟอ่อนๆ แครอทนิ่ม จึงจะค่อยใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ กะทิเริ่มแห้งก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วนะคะ ไม่ต้องให้นิ่มมาก แค่พอสับลง เพราะนิ่มก็ไม่อร่อย เดี๋ยวจะใส่ซอสมะเขือเทศเลย ใส่ซอสมะเขือเทศเยอะหน่อย เกือบครึ่งขวดอะ หมี่กะทิผัดให้มันรสเปรี้ยวนิดนึงจะอร่อยค่ะ ใส่ไปก่อนแล้วค่อยชิม เดี๋ยวเติมเกลือลงไปนิดนึงนะ ถ้ายังไม่ค่อยเค็ม แล้วก็ให้รอเดือดนิดนึง เติมกุ้งลงไป กุ้งจะเติมเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าชอบทานกุ้งเยอะๆ ค่ะว่าขาดรสอะไร ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเติมเกลือแล้ว เดี๋ยวเติมกุ้งลงไป ผัดให้เข้ากันจนกุ้งสุก กุ้งสุก แล้วก็เดี๋ยวเติมลูกชิ้นลงไปผัดให้เข้ากัน จึงจะใส่หมี่ลงไป เร่งไฟนิดนึง เดี๋ยวรอกุ้งสุกค่ะ ไฟลง กุ้งสุกแล้วใส่ลูกชิ้น ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวจะเติมหมี่แล้วค่ะ เจ๊ใส่หมี่ลงไปแล้ว ใส่หมี่ลงไปเลย ใช้ไฟวงในค่ะ ผัดให้เข้ากัน ให้ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำซอสแห้ง ค่ะ ใช้ไฟวงในค่ะ ผัดให้เข้ากัน ผัดจน ซอส ในกระทะแห้ง แล้วจึงจะใส่ไข่ลงไปเคล้า แล้วก็ตามด้วย กุ้ยช่ายหั่นท่อน ผัดสองสามครั้ง แล้วก็ปิดเตาเลยจ้า อีกครั้งว่าขาดรสอะไรค่ะ ถ้ายังไม่เปรี้ยวพอก็ใส่มะเขือเทศซอสมะเขือเทศลงไปได้ค่ะ เติมซอสมะเขือเทศลงไปจ้ะ ผัดให้เข้ากัน ใส่เกลือเพิ่มเล็กน้อยค่ะ เร่งไฟนิดนึง ไฟปานกลางค่ะ ผัดหมี่ให้แห้ง ผัดหมี่ให้แห้ง หมี่เริ่มแห้งแล้วค่ะ หมี่เริ่มแห้งแล้ว ใช้ตะหลิวตัดเส้นหมี่ให้สั้นลง หมี่เริ่มแห้งแล้วจ้า เดี๋ยวจะใส่ไข่ลงไป เดี๋ยวลดไฟเป็นวงในก่อน ใน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเคล้าให้เข้ากัน ใส่ไข่ลงไปเคล้าให้เข้ากัน จะทำให้เส้นหอมขึ้น โรยไข่ลงไปผัดให้เข้ากันแล้ว ต่อไปโรยกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายเดี๋ยวผัดแค่ สองสาม ครั้งแล้วก็พอค่ะ ถ้าต้องการกลิ่นกุ้ยช่ายดิบๆ ทำให้เส้นหมี่มีรสชาติอร่อยขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้วค่ะ หมี่กะทิค่ะ หอมกุ้ยช่ายดิบค่ะ